ถ้าหากว่ากู้ชีพไปเจอเคสนี้ในบนถนน เราจะมีวิธีการดูแลยังไงนะครับ ในบริบทของกู้ชีพนะครับ เป็นเคสเนี่ยครับอาจจะโดนอุบัติเหตุบดขยี้ที่ทรวงอกคนไข้ครับเราก็เห็นบาดแผลขนาดใหญ่ที่ทรวงอกที่ผมว่านะครับ นี่คือหน้าอกคนไข้นะครับ แล้วก็บาดแผลใหญ่มากเลย ในบาดแผลเห็นอะไรนะครับ ใหญ่ครับใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราเห็นซี่โครงนะตัวนี้คือส่วนของซี่โครงนะครับ แล้วก็นี้เป็นกล้ามเนื้อของซี่โครงนี่เป็นพวกไขมันนะครับ ตรงผิวหนังมันแหวกออกมาเนี่ย เราก็เห็นรูนะครับ เป็นรูแผลที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ในรูเนี้ยเรามองเห็นว่ามันมีฟองอากาศโผล่ออกมา คือถ้าเราเอามือไปสัมผัสใกล้ๆครับ เราต้องใส่ถุงมือนะ แล้วก็สัมผัสใกล้ๆจะว่ารู้สึกว่ามีลมเนี่ยมากระแทกที่ฝ่ามือเลยครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าบาดแผลเนี้ยมันทะลุเหมือนโดนแทงหรือโดนบดขยี้แผลมันปริฉีกขาด มันทะลุไปถึงข้างในเลยครับ ไปถึงเนื้อเยื่อปอดเลยครับ ไปถึงโพรงปอดเลย เป็นแผลขนาดใหญ่นะ ซึ่งอันเนี้ยมันมีวิธีการดูแลเบื้องต้นนะครับ โดยการปิดผ้าก๊อซเนี่ย ปิดถุงก๊อซที่เรียกว่า 3 ด้าน เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ โรคนี้เขาเรียกว่า Open Pneumothorax เห็นลางๆไหมครับ Open Pneumothorax เดี๋ยวมีรูปให้ดูต่อไปนะครับ คือเคสนี้ถ้าเกิดว่าเราปฐมพยาบาลหรือว่าดูแลเบื้องต้นผิดวิธีนะ มันมีลมรั่วครับที่ทะลุเข้าไปข้างในเนี่ย แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้ผ้าก๊อซปิดไปเลยครับ ปิดสนิทแน่นเนี่ย อันนี้คนไข้อาจจะแย่ได้นะ มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่า tension pneumothorax ก็คือแรงดันมาจากข้างในลมนะครับ คนไข้ก็อาจจะเสียชีวิตได้ ซึ่งเราต้องปฐมพยาบาลให้ถูกต้องนะครับ สรุปว่าเป็นบาดแผลที่มีรูเปิดขนาดใหญ่ที่เข้าไปถึงในทรวงอก แล้วก็มีลมออกมาจากแผลด้วยนะครับ เวลาคนไข้หายใจออกเนี่ย เรารู้สึกว่าลมมันออกมาจากแผลเลยครับ โรคนี้ครับเขาเรียกว่า open pneumothorax อย่างนี้นะ open pneumothorax คำว่า open แปลว่ามันเปิดนะครับ pneumo แปลว่าลม thorax คือทรวงอก แปลว่าบาดแผลมันมีขนาดใหญ่ ดูในรูปนี้นะครับ ผมวาดรูปปอดไว้นะ ก็จะมีปอดด้านซ้ายแล้วก็ปอดด้านขวา รูปนี้ก็คืออย่างนี้ครับ สมมติว่าโดนแบบท่อไปป์อะแทงที่หน้าอกแทงทะลุเลยครับ จะเห็นว่าบาดแผลตรงหน้าอกเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ลมเนี่ยเข้าออกได้อิสระเลยครับ คือปกติคนเราหายใจเข้าหายใจออกก็มาทางจมูกใช่ไหมครับ แต่ว่าเนี่ยกลายเป็นว่าลมออกทางผิวหนังแทนนะครับ ตรงรูเปิดเนี่ยดูปอดนะครับ เวลาที่ปกติปอดคนเรามันจะเป็นระบบปิดนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่สามารถที่จะคุมได้ มันก็จะเป็นระบบเปิดเนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยปอดมันก็จะขยายไม่ได้ สังเกตว่าปอดด้านขวาเห็นไหมครับ มันขยายตัวไม่ได้เลยครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราปฐมพยาบาลที่ไม่ถูกวิธีนะครับ สมัยก่อนเขาสมัย 20 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีความเชื่อว่าให้เอาถุงก๊อซปิดไปเลยครับ คือใช้วัสลีนก๊อซปิดให้สนิทไปเลย ทีนี้ปิดสนิทมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดแรงดันเลยครับ ตรงนี้ปกติมันออกได้ใช่ไหมครับ มันก็ระบายลมระบายแรงดันได้ แต่ถ้าเราไปปิดสนิทเลยอะปรากฏว่าแรงดันมันออกไม่ได้ แต่ว่าปอดมันก็รั่วด้วยครับ ลมที่รั่วเนี่ยก็จะมาอยู่ในโพรงเนี้ย มันก็จะทำให้ลมเนี่ยแรงดันมันเยอะ มันก็จะเบียดทรวงอกไปทางด้านเนี้ยครับ ตรงเนี้ยคือส่วนที่เป็นหัวใจอะ เมื่อแรงดันมันเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะเบียดให้หัวใจแบนลง พอหัวใจแบนลง เลือดกลับเข้าหัวใจไม่ได้ คนไข้ก็เลยคลำชีพจรไม่ได้นะ ความดันตกก็มี ดังนั้นเนี่ยห้ามนะครับ เราจะไม่เอาผ้าก๊อซปิดสนิทนะ ไม่งั้นคนไข้อาจจะ แย่ได้นะครับ แต่ถ้าย้อนดูรูปกลับไปเมื่อกี้นะครับ เราต้องแม่นนะว่ามันคือโรคที่เรียกว่า Open Pneumothorax จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็เป็นแค่แผลฉีกขาดเฉยๆ ถ้าหากว่ามีคนไข้มีแผลฉีกขาดที่หน้าอกเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันทะลุไปถึงข้างในครับ ไม่ได้มีลมออกมาจากแผลอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะปิดผ้าก๊อซธรรมดาได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดภาวะเนี้ย Open Pneumothorax ที่มีลมรั่วออกมาเนี่ยครับ เราต้องใช้ การปิดที่เรียกว่าปิด 3 ด้านนะ เดี๋ยวค่อยคุยต่อไปนะครับ ต้องแยกแผลให้ออกนะครับทีนี้มาดู แล้ววิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับกู้ชีพนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ การกู้ชีพเบื้องต้นเนี่ยเราจะปิดแผลที่เรียกว่า 3 ด้าน เขาเรียกว่า three side side ก็คือด้านนะครับอย่างเงี้ยอย่างเคสเนี้ยครับเขารุนแรงนะใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้ว ปรากฏว่าแผลขนาดใหญ่ที่ทรวงอกเนี่ยใหญ่มากทะลุแล้วก็มีลมออกมาจากแผลด้วย เขาก็เรียกว่า open pneumothorax เราก็เริ่มปิดแผล 3 ด้านนะครับ อันนี้เขาหาถุงพลาสติกหรือถุงก๊อซที่สะอาดปิดไปที่แผลนะครับ แล้วก็ใช้เทปกาวปิด 1 ด้าน ปิด 2 ด้าน แล้วก็ปิดด้านที่3ครับ มันก็จะเกิดเป็นระบบสุญญากาศ เรียกว่าระบบ one way valve เลยครับไม่สุญญากาศหรอกครับ เป็นระบบ one way ก็คือแต่ว่าส่วนปลายเนี่ยเราก็จะเปิดไว้นะ เผื่อมีเลือดมีอะไรก็จะได้ไหลออกมาได้ มีลมก็ไหลออกมาได้ one way ก็หมายถึงทางเดียวครับ เวลาที่คนไข้หายใจเข้าครับ ลมจากข้างนอกมันเข้าไม่ได้ไง เพราะว่าถุงมันปิดนะครับ พอหายใจเข้าคนไข้ดูดอากาศเข้าไปมันก็เกิดระบบแรงดูดนะครับทำให้ถุงเนี่ยมันแบนปิดแผลได้ พอคนไข้หายใจออกครับลมหายใจที่อยู่ข้างในมันก็จะออกมาที่แผลเนี่ย มันก็ดันให้ถุงมันโป่งขึ้น ลมมันก็จะออกไปได้ มันเข้าไม่ได้นะแต่มันออกได้อย่างเดียว นี่ก็เป็นลักษณะที่เรียกว่า one way valve นะครับ แล้วก็พาคนไข้มาโรงพยาบาลนะ ถ้ามาถึงโรงพยาบาลเราคุณหมอก็จะใส่สายเข้าไประบายลมในทรวงอกแล้วก็เย็บปิดแผลนะครับ แต่ว่ากู้ชีพต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ได้ก่อนนะครับ ทีนี้ครับหลักการที่เรียกว่า one way valve คืออะไรนะครับ นี่ไงผมให้ดูรูปเมื่อกี้นะ มาดูที่แผลอีกทีนะครับ อย่างเงี้ยก็คือตรงนี้เป็นแผลของคนไข้ครับ แผลที่มีรอยเปิดขนาดใหญ่เหมือนแบบโดนท่อไปทิ่มหน้าอกนะใหญ่มาก แล้วก็ กู้ชีพเนี่ยปฐมพยาบาลเบื้องต้นในการหาถุงก๊อซถุงพลาสติกครับ ปิด 3 ด้านนะ1ด้าน 2 ด้านแล้วก็ 3 ด้าน ในรูปนี้เขาปิด 3 ด้านครึ่งครับเขาปิดอีกครึ่งหนึ่งเพื่อให้ตรงรูเนี่ยมันเล็กๆไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยใหญ่มากบางทีลมมันยังไหลกลับเข้าไปในแผลได้ แต่ว่าก็ต้องปล่อยไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้หลักการอย่างเงี้ยครับ ตอนที่คนไข้หายใจเข้าครับ หายใจเข้าเนี่ยแรงลมจากข้างนอกมันเข้าไม่ได้ไง มันก็จะทำให้ถุงแบนเนี่ยลมมันก็ออกไป มันเข้าไม่ได้ครับ แต่พอคนไข้หายใจออกเนี่ยลมที่อยู่ในปอดที่มันรั่วข้างในเนี่ยมันก็จะออกมาที่แผลครับ แล้วก็ออกมาตามถุงเนี่ยตรงส่วนที่ด้านที่เราไม่ได้ปิดไว้อะมันก็เลยเป็นระบบที่เรียกว่า one way เข้าไม่ได้แต่ออกได้อย่างเดียว ดังนั้นเนี่ยลมมันก็จะออกจากทรวงอกอย่างเดียวนะครับ คนไข้ก็รอดชีวิตได้นะ มาดูอีกอันนึงครับ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของอะไรนะครับ เรื่องของ Open Pneumothorax อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับ เคสนี้เป็นเคสที่เกี่ยวกับทรวงอกเหมือนกันนะ ผมเล่าให้ฟัง เคสนี้คนไข้ผู้ชายครับ สมมติว่าเราอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ทรวงอกเนี่ยแหละครับ แล้วปรากฏว่าคนไข้มาด้วยแน่นหน้าอก แล้วก็เราคลำได้ว่าหน้าเนี่ยบวม เห็นไหมครับ ผมวาดหน้า หน้าคนไข้บวมบวมแต่คอเลยผิวหนังที่ตรงทรวงอกไปถึงหน้าตาบวมเต๋อเลยครับทีนี้บวมบวมอะไรเหรอบวมน้ำเหรอพอเราไปคลำปรากฏว่ามันกรอบแกรบนี้ครับคำนี้เหมือนคลำได้เสียงอะไรใต้ผิวหนังกรอบแกรบกรอบแกรบแสดงว่าข้างในเนี่ยมันไม่ใช่น้ำนะมันเป็นลมครับแปลว่าทรวงอกมีการฉีกขาดนะครับแล้วก็ลมมันเซาะเข้าไปใต้ผิวหนังเนี่ยแล้วมันก็เซาะล่อนไปถึงหน้าเนี่ยหน้าบวมไปหมดคือทั้งหมดเนี่ยที่มันบวมเนี่ยมันเกิดจากลมที่อยู่ใต้ผิวหนังนะครับภาษาแพทย์เขาเรียกว่า subcutaneous emphysema sub แปลว่าใต้ครับ cutaneous แปลว่าผิวหนัง emphysema หมายถึงลม emphysema ลมที่มันเซาะใต้ผิวหนังถ้าเราเจอคนไข้แบบนี้นะครับเคสที่มีลมเซาะตามใบหน้าคิดถึงอะไรนะ คิดถึงเยื่อหุ้มปอดรั่วเลยครับมันอาจจะเซาะมาได้นะเราก็ต้องหาสาเหตุนะครับ น่าจะเป็นเยื่อหุ้มปอดรั่วปรากฏว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับวันนี้จะเรียนรู้เรื่องของคำว่า tension pneumothorax มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ tension pneumothorax ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะผมเล่าให้ฟังสมมุติว่าเคสเนี้ยถามว่าทำไมมันถึงเซาะได้นะอันนี้เป็นปอดคนไข้นะปอดด้านซ้ายอันนี้ปอดด้านขวาสมมุติว่าปอดด้านซ้ายเนี่ยโดนกระแทกปึ้งนะครับแล้วซี่โครงมันหักซี่โครงมันหักมาทิ่มผมว่าซี่โครงทิ่มก็ได้ครับซี่โครงมันหักมาทิ่มอย่างนี้ครับอันนี้คือซี่โครงที่หักมาทิ่มซี่โครงมันหักมาทิ่มในเนื้อปอดข้างในเนี่ยครับพอมันทิ่มเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ปอดมันยู่เลยครับปอดก็ยู่เหลือแค่นี้นะทีนี้ปัญหานี้ก็คือเวลาที่คนไข้หายใจเข้าครับพอหายใจเข้าเนี่ยปุ๊บลมมันออกไม่ได้หายใจเข้าลมมันก็ออกมาทางรูรั่วของปอดเนี่ยมันก็มาสะสมในตรงโพรงปอดที่มันออกไม่ได้แรงดันมันก็จะเยอะขึ้นนะครับแล้วทีนี้ลมที่มันอยู่ในนี้ครับทีนี้ผิวหนังมันไม่ได้มีทะลุออกไปข้างนอกครับมันไม่มีแผลเปิดข้างนอกไงคือมันปิดอย่างเช่นแบบโดนกระแทกแล้วซี่โครงมันหักช้ำข้างในแต่ว่าไม่เห็นบาดแผลข้างนอกเนี่ยแต่มันมีรอยเล็กๆเยื่อเล็กๆที่มันฉีกขาดนะครับลมมันก็จะปุดปุดปุดเข้ามาอยู่ใต้ผิวหนังซ้อไปทั่วเลยครับลมมันก็อยู่ใต้ผิวหนังซ้อไปถึงใบหน้าไปหมดจนกระทั่งหน้าบวมได้ เราก็เลยสามารถคลำได้เสียงกรอบแกรบรู้สึกคลำอะไรที่อยู่ใต้ผิวหนังที่เป็นลมได้ก็คือให้คิดถึงภาวะที่มีเยื่อหุ้มปอดรั่วนะครับทีนี้กำลังจะคุยเรื่องของ tension pneumothorax พอเนี่ยคนไข้หายใจเข้าครับลมมันก็ออกมาปุ๊บอยู่ในออกมาจากรูที่รั่วในเยื่อหุ้มปอดนะครับมันก็จะมาสะสมในโพรงเนี้ยพอสะสมมากๆมันออกไม่ได้ครับยิ่งหายใจเข้าก็ยิ่งเติมลมเติมลมดังนั้นเนี่ยแรงมันก็จะเบียดให้ทรวงอกไปอีกด้านหนึ่งนะครับตัวนี้คือส่วนที่เรียกว่าหัวใจนะครับเห็นไหมครับว่าแรงดันมันเยอะมากจนกระทั่งเบียดให้หัวใจมันแบนแต๊ะเลยครับแล้วก็ทรวงอกเนี่ยมันไปทางด้านฝั่งตรงข้าม หัวใจแบนเกิดอะไรขึ้นนะความดันมันก็จะตกนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยเลือดมันกลับเข้าหัวใจใช่ไหมครับแล้วมันก็ส่งไปปอดแล้วก็กลับหัวใจแล้วก็ไปฟอกที่ปอดแล้วก็ส่งไปเลี้ยงร่างกายคือเลือดมันเข้าหัวใจครับสุดท้ายเลือดมันออกไปเลี้ยงร่างกายใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าทรวงอกมันแบนนะครับแรงดันมันเยอะมันเบียดเนี่ยหัวใจแบนดังนั้นเลือดก็จะกลับหัวใจได้น้อยพอเลือดกลับจากหัวใจน้อยเนี่ยเลือดก็ออกจากหัวใจได้น้อยด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาที่คลำชีพจรเนี่ยก็อาจจะคลำไม่ได้นะถ้าเราคลำชีพจรที่คอไม่ได้คนไข้ก็ หมดสตินะก็ต้องปั๊มหัวใจใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยถ้าเราวัดความดันเนี่ยถ้าเกิดเขายังไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะความดันก็จะต่ำเพราะว่าเลือดออกจากหัวใจได้น้อยอันนี้ให้คิดถึงภาวะที่เรียกว่า tension pneumothorax นะครับคือเยื่อหุ้มปอดรั่วร้ายแรงชนิดที่มีแรงดันเค้นเนี่ยประวัติก็คือจะเห็นบาดแผลฟกช้ำที่ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมักจะเห็นนะครับแล้วก็กลไกคืออย่างเงี้ยอย่างเช่นซี่โครงหักทิ่มปอดแล้วระบบข้างในมันยังปิดอยู่ครับไม่ได้เปิดออกข้างนอกเนี่ยพอหายใจเข้าเนี่ยลมมันเข้ามาในโพรงเยอะขึ้นมันก็เบียดทรวงอกไปอีกด้านหนึ่งเราก็อาจจะคลำได้ลมใต้ผิวหนังนะครับแล้วก็คลำหลอดลมเนี่ยเบี้ยวไปฝั่งตรงข้ามถ้าวัดความดันเนี่ยความดันก็มักจะต่ำนะครับความดันต่ำเพราะว่าเลือดมันออกจากหัวใจไม่ได้หัวใจมันแบนลักษณะแบบนี้บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของเยื่อหุ้มปอดรั่วร้ายแรงอีกอันนึงนะครับเราอาจจะเห็นเส้นเลือดดำที่คอโป่งนะ แต่ว่าโอกาสเกิดอาจจะไม่เจอก็ได้นะครับหลักการก็คือว่าเวลาที่หัวใจมันแบนนะครับแบนแต่จากการโดนเบียดเนี่ยเลือดจากศีรษะมันไหลกลับหัวใจไม่ได้ก็เลยเห็นเส้นเลือดดำที่คอมันโป่งเป็นลำเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนไข้อุบัติเหตุที่มีเยื่อหุ้มปอดรั่วร้ายแรงเนี่ยมักจะรุนแรงนะอย่างเช่นแบบรถชนปั้งเนี้ยตับแตกไปเลยนะครับพอตับแตกเสียเลือดหรือขาขาดเนี่ยดังนั้นเนี่ยเส้นเลือดดำที่คอก็อาจจะไม่โป่งก็ได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า tension pneumothorax ทีนี้การรักษานะครับ กู้ชีพอ่ะถ้าเป็น paramedic ขึ้นไปอ่ะภาวะนี้คนไข้ตายอย่างรวดเร็วมากเลยครับเราก็ต้องทำการเจาะปอดนะเราใช้เข็มเจาะเข้าไปด้านข้างนะครับเพื่อระบายแรงดันในทรวงอกเนี่ยเหมือนเจาะปุ๊บมันก็ได้มีทางระบายครับ ปอดมันจะได้ขยายบ้างแล้วก็ทรวงอกตรงหัวใจก็จะได้ไม่โดนเบียด มาดูนะครับแล้วเราเจาะยังไงครับถ้าเราเป็น paramedic หรือว่าเป็นพยาบาลฉุกเฉินก็หรือเป็นคุณหมอเนี่ยสามารถเจาะได้นะครับทีนี้หลักการก็คือว่าเราใช้เข็มเนี่ย Medicut นะครับเข็มเจาะแล้วก็ดึง stylet ออกก็ทำให้ลมที่อยู่ในทรวงอกในโพรงปอดเนี่ยมันออกมาแรงดันในปอดมันก็จะได้น้อยลงนะครับ ทีนี้ดูนะครับเวลาที่เจาะเนี่ยอันนี้คือรักแร้นะเราต้องลากเส้นสมมุตินะครับเส้นข้างหน้าเนี่ย รักแร้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า axilla นะครับตรงเส้นด้านหน้าเนี่ยเราจินตนาการว่าหน้าของรักแร้ครับ anterior axillary line เราลากเส้นมาเส้นหนึ่งที่อยู่หน้ารักแร้แล้วก็เราดูว่าตรงด้านหลังของรักแร้อยู่ที่ไหนนะเราลากเส้นอีกเส้นหนึ่งที่เรียกว่า posterior axillary line เส้นด้านหลังของรักแร้ครับมันก็จะเกิดสามเหลี่ยมพื้นที่เนี้ยเขาเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยที่สามารถเจาะได้อันนี้ครับเราก็จริงๆมันคือตรงกลางแหละครับตรงกลางของรักแร้เนี่ยครับตำแหน่งเนี้ยทีนี้เราก็คลำซี่โครงนะครับแล้วก็คลำซี่โครงเนี่ยซี่โครงที่1 2 3 4 5เราจะเจาะตรงช่องว่างระหว่างซี่โครงนะเราไปแทงซี่โครงไม่ได้นะเพราะว่าซี่โครงเป็นกระดูกเราเจาะช่องว่างระหว่างซี่โครงก็เลือกช่องว่างระหว่างซี่โครงที่4หรือ5ครับเราก็ทำการเจาะถ้าในผู้ชายก็มักจะอยู่แถวหัวนมครับในผู้ชายนะส่วนผู้หญิงอาจจะมีเต้านมตำแหน่งนี้อาจจะไม่ใช่หัวนมนะครับเราก็ต้องคลำตำแหน่งนะทีนี้หลักการเจาะก็มีเทคนิคนะครับ เขาจะเรียกว่าเจาะขอบบนของริบล่างขอบบนของริบล่างริบก็หมายถึงซี่โครงนะครับ อันนี้คือ rib บนนะซี่โครงบน อันนี้ก็คือซี่โครงอันล่างนะครับ ให้ดูนะครับซี่โครงเนี่ยด้านล่างของซี่โครงอ่ะขอบล่างของซี่โครงจะมีเส้นเลือดอยู่ เห็นไหมครับมีเส้นเลือดเส้นประสาทอยู่ ถ้าเราใช้เข็มแทงเนี้ยปึ้งไปโดนเส้นเลือดเลือดมันก็จะออกเยอะมากเลยครับดังนั้นเนี่ยก็ให้เอาเข็มชิดที่ขอบบนของ rib ล่าง ขอบบนของ rib ซี่โครงอันล่างอ่ะเราไม่เจาะตรงนี้นะเราเลือกขอบบนของ rib ล่าง เราคลำซี่โครงให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตำแหน่งนี้แหละเราจะเจาะที่ขอบบนของ rib ล่าง เจาะเข้าไปนะครับ มันก็จะ ค่อยๆดันเข็มเข้าไป ก็จะถึงส่วนที่มีลมที่มันคั่งอ่ะพอเจาะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราดึงเข็ม stylet ออก ก็จะได้ลมฟู่ออกมาเลยครับ อันนี้ก็จะคลำชีพจรได้นะคนไข้ก็จะดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าไม่ทำเนี่ยโอกาสที่เสียชีวิตก็มีสูงนะครับ แต่ว่าในอดีตนะครับเราไม่ได้เจาะตำแหน่งด้านข้างรักแร้นะ ในอดีตเราจะเจาะที่ตรงด้านหน้านี่แหละครับ ตรงด้านหน้าของหน้าอกเนี่ย อันนี้พูดถึงเรื่องของเยื่อหุ้มปอดรั่วร้ายแรง ชนิดที่มีแรงดันเค้นใช่ไหมครับ tension pneumothorax สมัยก่อนเราเจาะที่ด้านหน้านะครับ เราไม่เจาะด้านข้างนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการเจาะด้านหน้าอยู่นะครับ โดยเฉพาะเคสที่เป็นเด็กนะครับ เพราะสาเหตุที่เขาให้ไปเจาะด้านข้างนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อทรวงอกมันหนาครับ โอกาสที่เราจะแทงเข็มแล้วเข้าไปถึงโพรงปอดตรงนั้นน่ะมันไม่ถึงอ่ะมันไปติดกล้ามเนื้อติดหน้าอกติดไขมันที่ผิวหนังมากกว่า เขาก็เลยย้ายด้านข้างเนี่ย ซึ่งด้านข้างเนี่ยมันไม่ค่อยมีกล้ามเนื้ออะไร มันก็เลยแทงเข็มไม่ลึกก็ได้เข้าไปถึงโพรงปอดได้ ซึ่งโรคนี้อย่างที่ว่าเยื่อหุ้มปอดรั่วร้ายแรงเป็นโรคที่ถึงแก่ความตายครับ ถ้าเกิดว่าเราแทงเข็มแล้วมันไม่ถึงอ่ะ ไม่สามารถระบายแรงดันที่ในทรวงอกได้คนไข้ก็ตาย ดังนั้นเนี่ยการแทงก็เลยต้องเลือกตำแหน่งที่มันเหมาะสมไงคือด้านข้าง แต่ทีเนี้ยในเด็กอะครับ ในเด็กเนี่ยผนังหน้าอกเขาไม่ได้หนาครับ กล้ามเนื้อน้อยก็ยังเจาะที่ด้านหน้าได้อยู่นะครับ หรือว่าผมเคยเห็นเคสที่เขาปั๊มหัวใจครับ เดี๋ยวนี้ปั๊มหัวใจมันมีเครื่องใช่ไหมครับ เครื่องกดหน้าอกอะ เวลาที่ใช้เครื่องกดหน้าอกบางรุ่นเนี่ยมันรัดด้านข้างไว้อะทำให้เราไม่สามารถไปแทงเข็มด้านข้างได้ เพราะมันติดอุปกรณ์ที่ปั๊มหัวใจครับ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ด้านหน้าก็ยังเป็นพื้นที่ที่มันเข้าได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกวิธีแบบโบราณนะครับ เราก็จะใช้แบบนี้ครับ เราดูที่ไหปลาร้าก่อนนะ อันนี้คือไหปลาร้านะครับ เราแบ่งไหปลาร้าเป็นครึ่งหนึ่งเพื่อไหปลาร้าครับ เราจินตนาการว่ามีเส้นหนึ่งที่อยู่ครึ่งหนึ่งของไหปลาร้า เราลากเส้นสมมุติมาเส้นหนึ่งครับ แล้วเราก็คลำซี่โครงนะ ซี่โครงที่1 ซี่โครงที่2 ซี่โครงที่3 เราเจาะตรงนี้ครับ ประมาณช่องว่างระหว่างซี่โครงที่2นะครับ ตรงนี้ช่องว่างระหว่างซี่โครงที่2นะครับ intercostal space ที่2 ช่องว่างระหว่างซี่โครงที่2 ในตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลาง mid clavicular clavicular หมายถึงไหปลาร้านะครับ กึ่งกลางไหปลาร้าเราใช้เข็มเจาะเข้าไป หลักการเดียวกันครับ แทงเข็มเข้าไปแล้วก็ดึง stylet ออก ก็จะได้ลมฟู่ออกมา แต่ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเทคนิคนี้ สมมุติว่าเราทำแล้วมันไม่ลึกพอ มันจะไม่ได้ลมครับ มุดแทงเข้าไปเนี่ย แล้วก็เอาเข็มออก ปรากฏว่าไม่มีลม คนไข้ไม่ดีขึ้นเลย เพราะว่ามันไม่ลึกพอครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเข็มให้มันยาวขึ้นนะ หรือไม่ก็เจาะใหม่ หรือไม่ก็ต้องย้ายตำแหน่งมาที่ด้านข้างนะครับ อันนึงที่ต้องระวังนั่นคือเรื่องของการ clot นะครับ clot ของเลือด สมมติว่าผมเจาะอันเนี้ย สมมติว่าเคสนี้ทำไงไม่ได้ไม่สามารถเจาะด้านข้างได้ต้องเจาะด้านหน้าพอเราเจาะไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเข็มก็แทงไปครั้งแรกเนี่ยเจาะปุ๊บมีลมฟู่ออกมาพอสักพักเนี่ยครับเลือดมาอยู่ตามปลายเข็มครับมันก็เลือดมันก็แข็งตัวดังนั้นเนี่ยลมมันก็เกิดขึ้นเพราะคนไข้หายใจเข้าตลอดเวลาพอหายใจเข้ามันก็เหมือนเติมลมเข้าไปในทรวงอกครับแรงดันเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเข็มมันไม่คลอดนะคนไข้หายใจเข้าใช่ไหมครับลมมันก็ปุ๊ดออกมาที่เข็มแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แทงไปแล้วเนี่ยเข็มมันมีเลือดคาคลอตอยู่เนี่ยครับพอหายใจเข้าเนี่ยลมมันก็จะออกไม่ได้ภาวะที่เป็น tension pneumothorax ก็เกิดอีกรอบเลยคนไข้ก็อาจจะแบบคลำชีพจรไม่ได้หรือว่าหัวใจหยุดเต้นอีกแล้วครับเนี่ยต้องระวังเรื่องเข็มด้วยนะว่ามันต้องไม่คลอตนะครับถ้ามันคลอตทำยังไงก็คงต้องแทงใหม่ครับ แทงหลายๆรอบก็ได้นะจนกว่ามันจะดีขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีอีกเทคนิคนึงนะครับซึ่งต้องเป็นคุณหมอทำนะปัญหาคือว่าการแทงเข็มแทงตรงนี้หรือแทงด้านข้างบางทีแทงเสร็จปุ๊บอย่างที่ว่าเข็มมันคลอตนะครับแต่ว่าภาวะนี้เร่งด่วนคนไข้อาจจะตายบนถนนก็ได้ตายบนรถพยาบาลเราจะต้องใช้มีดกรีดนะครับกรีดแล้วก็เอานิ้วใช้นิ้วเนี่ยทะลวงให้เป็นรูนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากภาวะ tension pneumothorax ให้กลายเป็น open pneumothorax แทนนะครับคือแรงดันเนี่ยมันก็ออกไปทางรูได้เลยคือ open pneumothorax อาจจะไม่เสียชีวิตทันทีครับแต่ tension pneumothorax เสียชีวิตทันทีเขาก็เลยใช้ มีดกรีดแล้วก็เอานิ้วแหวกเข้าไปแทนนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมคุยกันเรื่องของการใช้เข็มก่อนนะครับ สรุปนะครับถ้าเกิดว่ากรณีนี้เราจะใช้กับเด็กนะครับเด็กเล็กเนี่ยผนังทรวงอกหนาเนาะบางอยู่ครับแล้วก็เจาะที่ด้านหน้าได้หรือว่าเคสที่เราใช้เครื่องปั๊มหัวใจมันเข้าด้านข้างไม่ได้ อีกอันหนึ่งครับเป็นภาวะอุบัติเหตุทางทรวงอกอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า flail chest ครับหรือว่าอกรวนคำว่า flail สะกดอย่างนี้นะ F L A I L นะครับ flail แปลว่ารวนเหมือนไม้กระดกเคสนี้ก็เป็นคนไข้ที่เขาตกเรือครับปรากฏว่าซี่โครงมันไปกระแทกกับกาบเรือเนี่ยเห็นไหมหน้าอกมันบุ๋มเลยครับอันนี้ก็คือมันเหมือนไม้กระดกไงพอคนไข้หายใจเข้าครับปรากฏว่าส่วนนี้ส่วนหนึ่งของซี่โครงเนี่ยมันบุ๋มเข้าไปเลยครับเป็นแผ่นเลยพอคนไข้หายใจออกปรากฏว่าแผ่นนี้มันโป่งออกมาเข้าโป่งโป่งเข้านะครับมันดูไม่ดูแปลกๆครับดูไม่สมมาตรกันเนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะที่เรียกว่า flail chest หรือว่าอกรวนนะครับคำว่ารวนเหมือนแบบเหมือนมันรวนเหมือนไม้กระดกนะครับนี่เขาเรียก flail chest เกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าอุบัติเหตุที่กระแทกที่ทรวงอกเนี่ยถ้าซี่โครงมันหักติดกันมากกว่า3ซี่ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสเกิดได้มาดูนิยามดีกว่าครับผมให้ดูรูปนี้ก่อนว่าเอ๊ะแล้ว flail chest เนี่ยอกรวนมันมีปัญหายังไงนะการหายใจมันจะแย่ลงนะครับอย่างเงี้ยครับเห็นไหมผมให้ว่าซี่โครงอันนี้เป็นปอดคนเรานะปอดด้านซ้ายปอดด้านขวาแล้วก็ซี่โครงนะครับซี่โครงที่มากกว่า3ซี่ขึ้นไปเนี่ย1 2 3มีการติดกันเป็นแพเลยครับรวนก็คือเป็นแพครับปรากฏว่าพอคนไข้หายใจเข้าใช่ไหมตรงเนี้ยตรงแพนะครับแพของซี่โครงที่หักมันบุ๋มอ่ะโดนดูดเข้ามา ปอดมันก็เลยแบนไงโดนดูดเข้ามา ตอนที่คนไข้หายใจออกครับหายใจออกเนี่ยทรวงอกที่มันปกติมันบีบตัวไงเพื่อไล่ลมออกไป แต่ว่าส่วนที่มันรวนเนี่ยมันไม่สามารถจะบีบตัวได้มันดูเหมือนโป่งออกครับทีนี้มันก็เลยมีลักษณะที่เรียกว่าคำศัพท์เขาเรียกว่า paradox paradox คือมันดูสวนทางกันนะครับ เอาใหม่นะครับ ตอนที่หายใจเข้าไงหายใจเข้าใช่ไหมครับทรวงอกขยาย แต่ว่าส่วนนี้มันดันบุ๋มครับ เห็นไหมครับมันบุ๋มลง แล้วตอนที่คนไข้หายใจออกครับ หายใจออกเนี่ยปรากฏว่ามันโป่งออกมา ลักษณะมันดูไม่สมมาตรครับ จะเห็นว่ามันแบบหายใจเข้าหายใจออกไม่สมดุลกัน ลักษณะนี้เขาเรียกว่าอกรวนนะครับ เราก็จะเห็นในหน้าอกคนไข้อย่างรูปที่ผมวาดเนี่ยเห็นอยู่เลยครับ อันนี้ครับเห็นไหมครับว่าตอนที่โดนกระแทกที่เรือส่วนนี้เป็นส่วนที่มันบุ๋มไปเลยครับคนไข้หายใจเข้าใช่ไหมมันบุ๋มครับหายใจออกมันโป่งอะลักษณะมันดูผิดปกติเขาเรียกว่า flail chest หรือว่าภาวะอกรวนนะครับ แล้วนิยามเป็นยังไงนะครับ นิยามคือแบบนี้นะ มันจะต้องมีการหักกันของซี่โครงที่ติดกันมากกว่า3ซี่ขึ้นไปนะ อันนี้คือซี่โครงเห็นไหมครับซี่โครงชิ้นเนี้ยชิ้น 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4เนี่ยมันมีการหักเป็นแพเลยครับ คือมันหักติดกันมากกว่า3ซี่ขึ้นไป แล้วก็ใน1ซี่โครงเนี่ยมันหักเป็น2ท่อนนะครับ มันถึงจะสามารถรวนเนี่ยเป็นแพออกมาได้ เราจะเห็นว่าตอนที่คนไข้หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยอีแพเนี่ยครับมันดูสวนทางกันเนี่ยมันไม่ไปกับหน้าอกส่วนใหญ่เขาเรียกว่าภาวะอกรวนนะครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำยังไงนะครับ ในยุคสมัยโบราณเนี่ยเขารู้สึกว่าต้องหาอะไรมาดามไว้ครับ หลักการง่ายๆเลยผมย้อนรูปกลับไป แต่ว่าปัจจุบันไม่ให้ทำนะครับ บอกว่าการทำเนี่ยการที่ไปดามหน้าอกเนี่ยอาจจะทำให้คนไข้ดูเหนื่อยมากขึ้นนะ หลักการง่ายๆเลยครับ เราคิดว่ามันรวนไงเป็นแพเลยครับหักมาแบบหายใจเข้าหายใจออกมันโป่งเข้าโป่งเข้าไม่สมดุล เราก็หาขวดน้ำเกลือในยุคก่อนนะครับ น้ำเกลือไปวางเลยครับ แล้วก็พันรอบหน้าอก ปรากฏว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร แล้วก็ทำให้คนไข้หายใจเหนื่อยขึ้นด้วยครับ จินตนาการถึงตัวเราเลยครับ เราเป็นคนปกติใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ดีก็มีใครสักคนหนึ่งเอาขวดน้ำเกลือมาวางที่หน้าอกเราแล้วก็พันนะครับ รู้สึกมันหายใจยากอ่ะ การขยายของทรวงอกมันก็ลำบาก ดังนั้นเนี่ยหลักการที่เอาอะไรไปดามไว้เนี่ยก็ไม่ได้ทำอีกแล้วนะครับ ทีนี้ทำยังไงอะครับ ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ถ้าหากว่าอย่างแรกเนี่ยถ้าคนไข้สามารถนั่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดว่าเขาจะมีกระดูกคอหักอะไรนะ อย่างเช่นแบบเคสเมื่อกี้ตกเรือแต่ว่าหน้าอกกระแทกอย่างเดียวคอไม่ได้หักอะไรอะถ้าเขานั่งก็ให้เขานั่งนะครับ เพราะว่าการนั่งเนี่ยจะทำให้ทรวงอกมันขยายอาการปวดก็จะน้อยลง ส่วนใหญ่คนไข้ก็มักจะเอามือกุมตำแหน่งที่ปวดอยู่แล้วครับ ก็เป็นการดามโดยปริยาย ซึ่งเราไม่ต้องไปเอาน้ำเกลือหรือหมอนทรายอะไรมาหนุนนะครับ ก็คือเขาก็จะเอามือกุมของเขาไว้อยู่แล้วครับ ทีนี้ถ้าหากว่าคนไข้ไม่สามารถนั่งได้นะ แต่เราไม่คิดว่าเขามีกระดูกคอหักนะ เราก็ให้เขานอนก็ได้ครับ แต่ว่านอนตะแคง การตะแคงก็จะเอาข้างที่มันปวดขึ้นนะครับ เพราะว่าการตะแคงข้างที่ปวดขึ้นเนี่ย ข้างนี้เอาขึ้นนะครับ คนไข้ก็จะได้หายใจได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราตะแคงเอาข้างที่ปวดลงนะครับ มันก็กด มันก็ยิ่งทำให้เขาเจ็บมากขึ้น แต่กรณีนี้เราต้องระวังว่าเขาต้องไม่มีเรื่องกระดูกคอหักนะครับ เพราะถ้าสงสัยกระดูกคอหักเราจะไม่สามารถให้เขานั่งหรือว่านอนตะแคงได้นะ ทีนี้ถ้าเกิดคนไข้อาการรุนแรงมาก อย่างเช่นแบบหายใจเหนื่อย มีระบบหายใจล้มเหลว หรือว่าหมดสติเงี้ย เราก็ต้อง ทำการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ การใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยแล้วก็การบีบแอมบูหรือว่าช่วยแรงดันบวกเนี่ยแรงดันบวกที่เราช่วยหายใจเขาก็จะทำให้ส่วนที่มันรวนเนี่ยมันโป่งออกมาได้เหมือนไม่ให้มันกดลงไปเยอะครับก็สามารถที่จะทำให้การหายใจดีขึ้นนะแล้วก็มักจะมีการให้ยาแก้ปวดนะครับเพราะว่าเวลาที่มันปวดมากคนไข้ก็ไม่กล้าหายใจครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาปวดน้อยลงเขาก็จะหายใจได้ดีขึ้นนะการแลกเปลี่ยนออกซิเจนหรือว่าการหายใจมันก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุในทรวงอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพอื่นๆนะครับซึ่งผม ยัง ไม่ได้วาดนะครับเดี๋ยวจะวาดต่อไป มาติดตามเนื้อหานะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามได้ในห้องฉุกเฉินต้องรู้ครับผมทำเป็นซีรีส์ของกู้ชีพต้องรู้ สำหรับฉุกเฉินครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ